Bitkub แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตในบ้านเรากำลังออกเหรียญ KUB และเปิดให้ซื้อขายกันเป็นวันแรกในวันนี้ เรื่องนี้น่าสนใจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ลงทุนแมนพอดแคสต์ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังพอดแคสต์ที่จะนำหลากเรื่องหลายประเด็นมาพูดคุยกันสบายๆในสไตล์ลงทุนแมน สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit
Bitkub ประกาศออกเหรียญ KUB ของตัวเอง และบอกว่าราคาขายเบื้องต้นของเหรียญนี้จะอยู่ที่เหรียญละ 30 บาท โดยการออกเหรียญครั้งนี้นะคะจะมีจำนวนเหรียญทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญ เหรียญละ 30 บาท คูณจำนวน 1,000 ล้านเหรียญเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าเหรียญทั้งหมดในระบบของ Bitkub นั้นจะมีมูลค่าสูงถึง 30,000 ล้านบาทในทันที ก็ถ้าจะเปรียบเทียบกับสตาร์ทอัพนะคะที่สามารถทำให้บริษัทหรือกิจการของตัวเองเนี่ยมีมูลค่ากิจการหรือ Market Cap ประมาณ 30,000 ล้านบาท ในโลกธุรกิจจริงๆเราก็จะเรียกบริษัทนั้นๆว่าเป็นยูนิคอร์นใช่ไหมคะแต่สำหรับกรณีนี้มูลค่าหุ้นทั้งหมดของกิจการ Bitkub เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าจะถึงระดับยูนิคอร์นหรือเปล่า แต่มูลค่าเหรียญของ Bitkub เนี่ยนะคะเรียกว่ามีมูลค่าเทียบเท่ายูนิคอร์นตั้งแต่เริ่มเปิดให้มีการซื้อขายเลยทีเดียว และก็ไม่แน่ว่านี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลเบื้องหลังก็ได้นะคะ ที่ Bitkub นั้นตั้งใจกำหนดจำนวนเหรียญทั้งหมดไว้ที่ 1,000 ล้านเหรียญและราคาเหรียญเนี่ยก็ตั้งไว้อยู่ที่ราคาเหรียญละ 30 บาทนั่นเอง แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ วิธีการออกเหรียญของ Bitkub นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามากๆค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าใหม่มากๆในวงการการเงินบ้านเรานะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันด้วยว่าครั้งนี้เนี่ยจะมีจำนวนเงินเข้ามาซื้อขายเหรียญ Bitkub กันไม่น้อย และที่สำคัญก็คือจะยุ่งเกี่ยวกับคนเป็นแสนๆคนกันเลยทีเดียวต้องบอกว่าถ้าย้อนไปเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยการระดมทุนโดยวิธีการออกเหรียญเราจะเรียกกันว่า ico หรือ Initial Coin Offering ซึ่งก็จะเป็นการระดมทุนจากสาธารณะนะคะ โดยเสนอขายเนี่ยเป็นเหรียญก็คือรับเงินมานะคะ แล้วก็แลกเป็นเหรียญให้กลับไปสำหรับผู้ที่ยินยอมใส่เงินเข้ามาระดมทุน ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยในประเทศไทยก็มีหลายเจ้านะคะที่ทำการ ico กันไปแล้ว นักลงทุนไทยก็อาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างอย่างเช่น JFinCoin เป็นต้น แต่ต่อมานะคะคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ที่มีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลตลาดทุนในภาพรวมเนี่ยก็เข้ามากำกับดูแลในเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีการประกาศเกณฑ์ออกมานะว่าใครที่จะทำการออกเหรียญหรือ ico จะต้องไปทำการผ่าน ico Portal ซึ่งพอออกกฎเกณฑ์เหล่านี้มาเนี่ยนะคะ นับตั้งแต่นั้นมาก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีใครในประเทศไทยเนี่ยได้ทำการ ico กันอีกเลย ทีนี้แล้วรอบนี้เนี่ย Bitkub เนี่ยเขาทำยังไงล่ะ จริงๆต้องบอกว่า Bitkub เนี่ยเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นการ ico นะคะ และเขาก็ไม่ได้ทำการผ่าน ico Portal ด้วย แต่ Bitkub เนี่ยเลือกที่จะใช้วิธีที่เขามีข้อได้เปรียบเรื่องของฐานผู้ใช้งานหรือฐาน User จำนวนมากในมือ วิธีการของเขาคืออย่างนี้ค่ะ คือเขาเนี่ยมีการกำหนดเหรียญของตัวเองขึ้น ชื่อว่า KUB หรือว่า KUB นะคะ เขากำหนดเหรียญออกมาเลย แล้วก็กำหนดจำนวนไว้ด้วยว่าจะมีเหรียญ KUB ในระบบเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญ จากจำนวน 1,000 ล้านเหรียญที่มีอยู่ในระบบนะคะ เขาจะนำ 10 ล้านเหรียญมา AirDrop หรือว่าแจกเหรียญให้กับทุกคนที่เคยซื้อขายกันใน Bitkub Platform นะคะ ซึ่ง Bitkub เนี่ยบอกว่าเขามีผู้ใช้งาน 1 ล้านคน แต่ถ้าจะพูดถึงคนที่เคยซื้อขายจริงๆบนแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่านั้น แต่ก็ยังน่าจะเป็นหลักหลายแสนคนอยู่ดีนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือหลายแสนคนเหล่านั้นในระบบ Bitkub เนี่ยจะได้เหรียญไปฟรีๆ ตั้งแต่จำนวน 13.16 KUB ไปจนถึง 130.04 KUB จำนวนที่จะได้เนี่ยมากน้อยอันนี้จะขึ้นอยู่กับยอดซื้อขายสะสมของแต่ละคนแล้วนะคะ ว่าเคยทำธุรกรรมซื้อขายคริปโตเคอเรนซีบน Bitkub Platform เนี่ยกันเท่าไหร่การแจกเหรียญตรงนี้เนี่ยจริงๆก็คิดเป็นประมาณ 1% ของจำนวนเหรียญทั้งหมดเนาะแล้วก็จะมีเหรียญอีกไม่เกิน 10% ที่จะถูกปล่อยออกมาให้ซื้อขายในวันแรกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะค่อยๆทยอยปล่อยออกมาเป็นรายไตรมาสแล้วก็รายปี อันนี้ตามที่เขาได้ระบุไว้ใน white paper ที่ออกมานะคะ และ Bitkub เนี่ยก็จะทำการ list เหรียญ KUB เข้ากระดานซื้อขายเลย มันก็จะคล้ายๆกับอารมณ์ของการ direct listing ของตลาดหุ้นในต่างประเทศนะคะ โดย Bitkub เนี่ยจะมีการกำหนดราคาขายเหรียญในวันแรกไว้ก็คือ 30 บาท ซึ่งถ้ามีคนสนใจที่อยากจะซื้อเหรียญ KUB นี้นะแล้วก็ไปทำการซื้อบนกระดานที่ 30 บาทเนี่ยเงินก็จะเข้าบริษัท Bitkub โดยตรงเลย ยกตัวอย่างนะคะ ถ้ามีคนสนใจซื้อเหรียญ 10% ของเหรียญที่ออกทั้งหมดหรือประมาณ 100 ล้านเหรียญเนี่ย Bitkub ก็จะได้เงินเข้าบริษัททันทีเลย 3,000 ล้านบาทโอ้โห จำนวนนี้เนี่ยเรียกว่าไม่แพ้การระดมทุนด้วยวิธีการ IPO หุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ Bitkub เนี่ยเขาก็จะทำตัวเป็น Market Maker เพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องให้กับการซื้อขายเหรียญ KUB นี้ด้วยนะคะ อย่างถ้าสมมติว่ามีใครเอาเหรียญ KUB นี้มาขายในอนาคตเนี่ย Bitkub เองเขาก็จะทำหน้าที่เป็นผู้รับซื้อค่ะ แล้วเขาก็จะจ่ายเงินสดคืนให้กับผู้ที่เอาเหรียญตรงนี้มาขาย และนี่ก็คือกระบวนการออกเหรียญทั้งหมดแบบสรุปง่ายๆของ Bitkub นะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นวิธีที่ใหม่มาก แล้วก็ไม่มีใครเคยทำในประเทศไทยมาก่อน กับวิธีการแจกเหรียญให้คนมีส่วนร่วมหลากหลายแสนคนพร้อมกันในคราวเดียวแบบนี้นะคะ คำถามก็คือว่าแล้วการออกเหรียญแบบนี้มาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกันบ้างแยกเป็นกรณีก่อนละกันสำหรับกลุ่มแรกคนที่ได้เหรียญมานะคะมาฟรีๆเลย 13.16 KUB ถึงประมาณ 130.04 KUB เนี่ยบางคนเนี่ยเขาได้เหรียญมาฟรีใช่ไหมคะเขาอาจจะไม่ได้ตัดสินใจขายในทันทีนะเพราะว่าลองคิดดูสิคะว่าถ้าเหรียญเนี่ยอยู่ที่ราคา30 บาทคนที่ได้มา 13.16 KUB ก็ถ้าขายก็จะ convert มาเป็นเงินสดได้ประมาณ395 บาทถ้าใครได้แบบเหรียญ maximum สุดเลยที่ประมาณ130 KUB เนี่ยขายเหรียญละ30 บาทก็จะได้เงินมาแค่ประมาณ 3,900 บาทเท่านั้นเองจริงๆเงินจำนวนนี้ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะเท่าไหร่นะคะเมื่อเทียบกับถ้าคนเหล่านั้นเนี่ยเขามองเห็นว่าราคาเหรียญ KUB เนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปได้ในอนาคตการถือไว้ต่อไปก็น่าจะเป็นวิธีการทำเงินหรือว่าทำกำไรที่มากกว่านั่นเองในทางกลับกันนะคะคนอีกหลายแสนคนอาจจะมีคนจำนวนไม่น้อยค่ะที่เขายอมจะควักเงินสดซื้อเหรียญ KUB เพิ่มนะคะเพราะเขาเนี่ยเล็งว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะสามารถไปขายเหรียญ KUB นี้ในราคาที่แพงกว่าวันนี้นะคะหรือว่าทำกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยยอมจ่ายเงินสดของเขาเองค่ะเข้ามาซื้อเหรียญ KUB เพิ่มขึ้นซึ่งคนที่รับเงินสดตรงนี้ก็คือบริษัท Bitkub นะคะเงินก็จะเข้ากระเป๋าบริษัทไปเลยนี่คือวิธีของการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะแต่เรื่องนี้เนี่ยความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่อีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าถึงแม้ว่าในมิติของการได้รับเงินเข้าบริษัทเนี่ยจะคล้ายๆกับการระดมทุนหรือว่าการเอาหุ้นเข้ามา IPO ในตลาดหลักทรัพย์แต่การ IPO ปกติแล้วเนี่ยนะคะอย่าลืมว่าเวลาที่เอาหุ้นเข้ามา list ในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยปกติแล้วจะถูก dilute ลงไปหรือว่าลดสัดส่วนลงนะคะแต่การออกเหรียญของ Bitkub ในครั้งนี้เนี่ยสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้น Bitkub ทุกคนยังเท่าเดิมอยู่ทุกประการเลยไม่ได้มีอะไรไปปรับเปลี่ยนปรับแปลงสัดส่วนของเขาเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกำไรของ Bitkub ที่ประกาศออกมาในแต่ละไตรมาสหรือแต่ละปีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องไปแบ่งใครเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะคำถามที่ตามมาต่อก็คือว่าแล้วคนที่ถือเหรียญ KUB เนี่ยเขาถือแล้วเขาได้อะไรนะคะ Bitkub ได้ให้ข้อมูลไว้ใน White Paper นะคะว่าเหรียญ KUB นี้สามารถนำไปแลกเป็นฟรีเครดิตเพื่อลดค่าธรรมเนียมในการซื้อขายบนกระดานเทรดของ Bitkub ได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ย Bitkub ยังมีการพัฒนา Bitkub Chain ที่จะเปิดให้ผู้พัฒนาคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมสร้าง Smart Contract ซึ่งก็ต้องใช้เหรียญ KUB เนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าแก๊สนะคะในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะไปคล้ายๆกับเหรียญ Ethereum หรือว่า Binance ในต่างประเทศนะคะที่มีระบบนิเวศบล็อกเชนเป็นของตัวเองก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าการซื้อขายเหรียญ KUB ของ Bitkub นั้นจะได้รับความนิยมขนาดไหน ซึ่งถ้าสำเร็จนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเปิดโลกให้กับบริษัทอื่นๆ ที่เขามีลูกค้าในมือจำนวนมากๆเนี่ยมาออกเหรียญในลักษณะแบบที่ Bitkub ทำก็ได้ในอนาคตเหมือนกัน และประเด็นนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะคะว่ากลต.เองจะมีการปรับกฎเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าเห็นการออกเหรียญในลักษณะแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตและเรื่องนี้ก็ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจค่ะ เพราะปกติแล้วยูนิคอร์นเนี่ยเรียกว่าเป็นมูลค่าบริษัทที่นักลงทุนจะเป็นคนประเมินนะคะว่าจะให้มูลค่าบริษัทนั้นๆเนี่ยว่าจะให้ใหญ่ขนาดไหน และตัวนักลงทุนเองจะยอมซื้อหุ้นในมูลค่าที่ประเมินกันเนี่ยเกิน 30,000 ล้านบาทหรือไม่ แต่ว่าในกรณีของ Bitkub ดูเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยจะสามารถกำหนดโชคชะตาด้วยตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพิงให้ใครมาประเมินมูลค่ากิจการของเขานะคะ เพราะเขาเนี่ยกำลังบอกกับคนทั่วไปว่าเหรียญคัพที่พวกเขาออกมาทั้งหมดจะต้องมีมูลค่าเป็นยูนิคอร์นตั้งแต่วันแรกนั่นเองค่ะคำเตือน พอดแคสต์นี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุน การซื้อขายคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit.